สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับกระบะแคปรุ่น Ranger XL Plus นะครับเป็นกระบะแคปตัวที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 709,000 บาทตอนนี้อั๋นมีโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับลดไปเลยนะครับราคาเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับหรือลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นแบบฟรีชุดแต่งจัดเต็มได้รถแบบเท่ๆแบบนี้ไว้ใช้งานได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนโทรเข้ามาทักเข้ามานะครับอันแนะนำให้เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่าเริ่มจากในส่วนของ XL Plus เนี่ยเราจะมีสีทั้งหมด4สีให้ลูกค้าเลือกสีดำสีขาวสีเงินและก็สีน้ำเงินนะครับคันนี้เรามีการนะครับอัปเกรดนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เลยนะครับมีฟอนต์ตัวอักษร FORD นะครับตัวอักษรสีดำขอบสีแดงด้านบนมีไฟ LED ด้วยนะครับตัวนี้เป็นแบบสีส้มลูกค้าสามารถเลือกสีได้สีส้มสีขาวนะครับอยากได้แบบไหนก็บอกมาได้เลยนะครับจุดต่อมาเลยที่จุดไฮไลท์นะครับตัวนี้โคมหน้านะครับสำหรับ XL Plus เนี่ยนะครับโคมเดิมของเขานะครับก็จะเป็นโคมแบบฮาโลเจนนะครับหลอดด้านในเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่คันนี้เราเอาไปอัปเกรดนะครับทำเป็นโปรเจคเตอร์ด้านในนะครับมาพร้อมกับลูกแก้วนะครับแบบสีแดง ส่วนเส้น daytime เนี่ยไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับก็จะเป็นแบบสีขาวนะครับตัวนี้นะครับและคันนี้เรามีการอัปเกรดทำให้ตัวไฟเนี่ยเลี้ยวพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับก็ทำให้ไฟหน้าของเราสว่างขึ้นนะครับเห็นทางได้ชัดมากขึ้นและที่สำคัญนะครับไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยด้านบนสกู๊ปทรงฟิตนะครับติดแล้วเต็มในส่วนของฝากระโปรงเลยนะครับตัวนี้สกู๊ปของเขาสีดำนะครับสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีของดำด้านข้างเล่นเส้นไฮไลท์นะครับเพิ่มนะครับมิติของตัวกระจะของตัวสกู๊ปนะครับมีรูปโลโก้ที่เป็นรูปม้าแบบสีแดงด้วยนะครับติดมาแล้วก็ทำให้ดูรถของเราดูหนาขึ้นบึกบึนขึ้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับด้านข้างของเราเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆล้อแม็กของเราเป็นอลลอยขอบ16นิ้วอยู่แล้วคันนี้เป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับเป็นลายมาเวลขีบแดงนะครับสเปคยางของเขานะครับตัวนี้เป็นของ Hankook นะครับตัว Dynapo AT2 นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะครับยาง all terrain เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับและที่สำคัญรองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับติดตัวนี้มาก็พอดีเลยนะครับ แก้มด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นครีบระบายความร้อนพร้อมบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับไปไหนขึ้นเขาลงห้วยนะครับก็ไปได้ทุกที่เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Ford Next Gen ของเรา กระจกด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ ปรับเลนกระจกก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ด้านบนนะครับเราติดในส่วนของราวหลังคาที่เป็นทรงสปอร์ตสีดำล้วน ฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกเลย รับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีนะครับรองเบ้ามือจับเพื่อป้องกันรอยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เรามีแบบมีลายให้ลูกค้าเลือก หรือลูกค้าเลือกออกแบบเองก็ได้ อยากได้แบบไหนนะครับ ก็บอกเราได้เลยนะครับ ตัวนี้บันไดนะครับเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันดีกว่าว่ากระบะแคป XL Plus เนี่ยนะครับพื้นที่เป็นยังไงบ้างทำไมถึงขายดีนะครับภายในจะเล็กไหมเนี่ยครับภายในของเขานะครับด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งก็ได้วางของก็ได้นะครับพื้นที่เนี่ยนั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับคู่หน้าเบาะของเรานะครับเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้านะครับที่เป็นแบบออโต้มาให้แล้วคันนี้พิเศษอัปเกรดเพิ่มในส่วนของที่วางแก้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทมาให้แล้วพวงมาลัยฟอร์ดเรานะครับเป็นไฟฟ้ามาให้ทุกรุ่นเลยนะครับเรียกว่าใส่ใจตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อปสุดนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลแล้วแสดงค่าการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับ หน้าจอของเราตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับแสดง ค่านะครับต่างๆนะครับตั้งค่าต่างๆรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ไร้สายด้วยนะครับหัวเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะครับตัวนี้นะครับภายในของเรานะครับกว้างขวางมากๆเลยและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวกระบะหลังของเราเนี่ยนะครับก็บรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแคปเนี่ยนะครับลูกค้าที่ซื้อใช้นะครับใช้ในกิจการนะครับใช้ในไร่ในสวนนะครับใช้ในระบบขนส่งเนี่ยตอนนี้ลูกค้าก็เลือกใช้ฟอร์ดกันเยอะมากนะครับคันนี้เรามีติดในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับที่เป็นของ Outlander นะครับตัวนี้ตรงรุ่นเลยไม่ต้องเจาะ liner แต่อย่างใดขอบ liner เราก็จะมีมาให้ทั้ง 3 ด้านแล้วเพื่อป้องกันเวลาเราวางของเนี่ยจะได้ไม่เกิดริ้วรอยนะครับตัวนี้ด้านท้ายไฟท้ายของเรานะครับคู่นี้นะครับเราก็ติดในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับด้านท้ายฝาปิดท้ายนะครับก็จะมีกาบฝาท้ายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD Ford ด้านล่างมีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับที่เป็นสีแดงนะครับก็ทำให้ท้ายรถของเราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยไฟเบรกดวงที่3นะครับก็มีอยู่ตรงบริเวณเบ้ามือเปิดนะครับ กันชนท้ายนะครับ XL Plus ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้คันนี้เราติดกันชนท้ายของ Outlander ก็จะ match กับในส่วนของ roll bar เหล็กที่เป็น Outlander เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว พื้น liner กันนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นลอนแบบเรียบมีที่วางแก้วมีเส้นไม้บรรทัดให้นะครับตัวนี้มี รูรองรับปากกาจับชิ้นงานตัว liner ลอนเรียบเนี่ยนะครับก็วางของได้มากขึ้นตัวโป่งซุ้มล้อของเราเนี่ยก็เล็กลงกว่ารุ่นเก่านะครับก็ทำให้พื้นที่ในการบรรทุกมีมากขึ้น เนี่ยครับตัวนี้ก็รอบคันของตัวรถเรานะครับฝาถังน้ำมันนะครับเราก็ติดครอบฝาถังให้เติมน้ำมันดีเซล B7 เติมเต็มถังเนี่ยวิ่งได้เกือบ 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.2 กิโลลิตรนะครับเรียกว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานรวมถึงโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะครับลูกค้านะครับอยากได้แบบไหนอย่างที่อันบอกทักเข้ามานะครับ add ไลน์เข้ามานะครับด่วนโทรหาอันได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับพร้อมนำรถฟอร์ดหล่อๆไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านนะครับส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับเพื่อผลิตนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอรถฟอร์ดนะครับให้ลูกค้าได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ